ถนนเส้นหนึ่งที่สระแก้ว เรื่องราวที่จะเล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีบนถนนสายหนึ่ง ที่ติดกันกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่กลับได้มีอะไรบางอย่างออกมาให้ได้เจอให้ได้เห็น จนต้องขนหัวลุกกันไป คือว่าตอนนั้นคุณเอก ต้องเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดตราด แม้จะไม่เคยได้ไปมาก่อนสักครั้ง แต่ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เพราะอย่างน้อยๆโลกมันก็พัฒนามาขนาดนี้แล้ว แค่เปิด จี พี เอส นำทางไปมันก็ย่อมได้ ถ้ามันไม่ได้พาหลงทางอะไรแบบนั้น คุณเอกก็ศึกษาเส้นทางจาก จี พี เอส คร่าวๆ อย่างน้อยๆจะได้รู้ไว้ก่อนว่ามันจะพาไปเส้นทางไหน ซึ่งมันก็คงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ยังไงก็ไม่ได้เดินทางคนเดียวอยู่แล้ว มีเพื่อนร่วมทางอยู่คนที่ไปด้วยกัน นั่นก็คือคุณบอลเพื่อนสนิทที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ แล้วเหตุที่ต้องไปจังหวัดตราดนั้น มันก็เป็นธุระของเพื่อนคนนี้นี่แหละครับ คุณเอกกับคุณบอลก็เลยได้พากันออกเดินทางในช่วงหกโมงเย็น ออกเดินทางจากจังหวัดยโสธร ไปตามถนนที่ จี พี เอส ได้บอกเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนแต่อย่างใด กะไว้ว่าจะไปถึงจังหวัดตราดในตอนเช้า ช่วงทุ่มสองทุ่มนั้น รถราต่างๆมันก็พอที่จะมีวิ่งเป็นเพื่อนกันไปบ้าง แต่ยิ่งดึกมันก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆจนแทบจะไม่มีสักคัน ประมาณเที่ยงคืน รถของคุณเอกได้วิ่งเข้าไปในเขตจังหวัดสระแก้ว จี พี เอส ได้นำทางมาดีๆ อยู่ๆมันกลับเกิดอาการไม่มีสัญญาณขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ จนมันขึ้นว่ากำลังหาเส้นทางให้ใหม่ แล้วมันก็ขึ้นเส้นทางมาใหม่ คุณเอกจำได้ว่าตอนแรกนั้นเส้นทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นะ มันต้องวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลย แต่มาคราวนี้มันก็บอกให้เขาต้องเลี้ยว เพื่อนอย่างคุณบอลที่นั่งมาข้างกันก็เลยได้พูดออกมาว่า ถ้าไม่ไปตามที่ จี พี เอส ได้บอกเดี๋ยวเราก็หลงหรอกยังไงซะเราก็ไม่รู้เส้นทางอยู่ดี กลับไปตามที่มันได้บอกนั่นแหละ เดี๋ยวก็คงจะพาไปถึงจุดหมายปลายทางเอง คุณเอกก็เลยได้เลี้ยวไปตามที่ จี พี เอส ได้บอก แม้จะไม่มั่นใจเท่าไหร่นักก็ตาม พอรถได้วิ่งเข้ามาในถนนเส้นนี้ มันก็ทำเอาทั้งสองคนรู้สึกแปลกๆเลยแล้วครับ เพราะว่าอากาศในรถมันเย็นกว่าปกติจนรู้สึกได้ สองข้างทางก็เป็นป่าอะไรก็ไม่รู้ บ้านคนก็ไม่เห็นมีสักหลังเดียว ไฟข้างทางสักดวงก็ไม่มี จนคุณเอกต้องรีบถามเพื่อนว่า จะไปทางนี้จริงๆเหรอวะ มันน่ากลัวมากเลยนะ บ้านคนก็ไม่มีให้ถามทางด้วยซ้ำ คุณบอลก็ได้แต่บอกว่ามากับข้าเองจะกลัวอะไรเพื่อน ดูสิข้างหน้าไม่ไกลนั่นมันมีรถวิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ ยังไงเราก็มีเพื่อนร่วมทางแล้ว คุณเนก็เลยได้หันไปมองครับ จนได้เห็นว่ามันมีไฟท้ายรถจริงๆอย่างที่เพื่อนได้บอก เห็นมันเป็นแค่ไฟดวงเดียวแบบนั้นคงจะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอน ก็เลยได้เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก อยากจะเข้าไปใกล้มอเตอร์ไซค์คันนั้นเพื่อความอุ่นใจ แต่พอรถได้วิ่งเข้าไปจนเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างชัดเจน มันกลับทำเอาคุณเอกแปลกใจในท่าทางที่ไม่ปกติ เขารู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เพื่อนอย่างคุณบอลที่นั่งอยู่เบาะข้างๆกันนั้นก็มีท่าทางที่แปลกไป จากที่นั่งมองทางมองคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ เขากลับค่อยๆที่จะเลื่อนเบาะลงนอน จนคุณเอกต้องรีบถามเพื่อนออกไป เอ็งจะนอนทำไมวะเพื่อน ดูถนนเป็นเพื่อนกันก่อนสิ คุณบอลก็ได้แต่ตอบกลับมาว่า ไม่เอาเอ็งดูไปคนเดียวเถอะข้าง่วงแล้ว เขาพูดแค่นั้นแล้วก็ทำท่านอนตัวสั่นๆยังกับเจ้าเข้า มันก็เลยทำให้คุณเอกรู้ได้ในทันทีครับว่าแบบนี้ไม่ปกติแน่เพื่อนเป็นอะไร หรือว่าผีจะเข้ามันหรือเปล่า ถึงได้ตัวสั่นๆแบบนั้นเมื่อกี้มันยังปากดีอยู่เลย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะต้องมองถนนขับรถไปนั่นเอง สายตาก็มองดูรถมอเตอร์ไซคันนั้น ที่มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนทำให้คุณเอกรู้แล้วล่ะครับว่า คนขี่มอเตอร์ไซคันนั้นมีอะไรที่แปลกไป จึงได้เหยียบคันเร่งออกไปอย่างรวดเร็ว ในจังหวะที่รถขึ้นแซงมอเตอร์ไซคันนั้นไป แม้ว่าจะรู้สึกกลัวจนสุดขีด แต่ความอยากรู้อยากเห็นของคน มันก็ทำให้เขาต้องหันหน้าไปมอง แต่นั่นมันก็ยิ่งทำให้คุณเอกกลัวเข้าไปใหญ่ จนขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นเขาไม่มีหัวนะสิครับคุณผู้ฟัง มันเป็นร่างคนที่มีแต่ตัว กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ส่วนหัวไม่มี เห็นแบบนั้นคุณเอกก็ได้ตีเหยียบคันเร่ง เพื่ออยากจะหนีจากมอเตอร์ไซค์ผีคันนั้นออกไปให้เร็วที่สุด แต่ดูเหมือนกับว่า ยิ่งเขาได้ขับรถเร็วเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์ผีคันนั้นมันก็ยังขี่รถตามมาอยู่ตลอดไม่ได้ห่างออกไปสักที จนคุณบอลที่ปรับเบาะนอนลงพูดขึ้นมาว่ากลัวแล้วไปเถอะนะขอร้องละอย่าตามพวกผมมาอีกเลย แสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมันถึงได้หายไป แม้คุณเอกจะแปลกใจว่า ทำไมมอเตอร์ไซค์ผีคันนั้นมันถึงได้ยอมไปง่ายๆ แต่ก็รู้สึกดีแล้ว ที่เขายอมไปสักที เพียงแต่ว่าตอนนั้นทั้งสองคน ต่างก็อยู่ในอาการหวาดกลัวด้วยกันแทบจะไม่มีสติสตังกันเลย คุณบอลก็แต่ตัวสั่นอยู่แบบนั้น ส่วนคุณเอกที่เป็นคนขับรถก็สั่นไม่ต่างกันเลยแล้วครับ จนรถได้วิ่งออกจากถนนเส้นนั้นไป พอได้เลี้ยวไปขึ้นถนนที่คุณเอกได้ศึกษามาอย่างดี มันก็เลยมีวัดอยู่ข้างทางขวามือ แม้ว่าเขาจะต้องกลับรถก็ตามเพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่คุณเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นครับ ตัดสินใจที่จะย้อนกลับไปที่วัดวัดนั้น เพราะเพื่อนอย่างคุณบอลที่นั่งอยู่เบาะข้างๆนั้นจะแย่แล้ว ตอนนี้เขานอนอยู่ในการน้ำลายฟูมปากเพราะความกลัวสุดขีดนั่นเอง พอวิ่งเข้าไปในวัดได้ คุณเอกก็รีบขับรถไปจอดที่หน้ากุฏิหลังหนึ่ง พร้อมกับบีบแตรลั่นวัด แหกปากร้องเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อ จนมันได้มีไฟสว่างติดขึ้นมา คุณเอกก็เลยได้รีบพาคุณบอลที่ตอนนี้ไม่มีสติสตังอยู่กับตัวแล้ว ขึ้นไปหาหลวงพ่อ เล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เจอมาให้กับหลวงพ่อท่านฟัง หลวงพ่อท่านไม่ได้พูดอะไร เดินเข้าไปในกุฏิเอาด้ายสายสิญจน์มาสองเส้น พร้อมกับขันน้ำมนต์มาหนึ่งขัน ก่อนที่จะท่องคาถาอะไรเพิ่มพำเพิ่มพำคนเดียว เป่าพรวดลงไปในน้ำมนต์แล้วก็มาลดให้คุณเอกกับคุณบอล พร้อมกับผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญเรียกสติให้ หลังจากนั้นไม่นาน คุณบอลที่น้ำลายฟูมปากก็ได้มีสติสตังกลับคืนมา ส่วนคุณเอกเองนั้น พอได้เจอหน้ากับหลวงพ่อ มันก็ทำเอาเขามีสติขึ้นมาแล้วล่ะครับ ไม่ได้หวาดกลัวเหมือนอย่างเพื่อนอย่างคุณบอล ที่ได้เห็นอะไรบ้างก็ไม่รู้ถึงได้มีอาการแบบนี้ หลังจากที่คนบอลได้มีสติสตังกลับคืนมา หลวงพ่อก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะโยม ทำไมถึงได้มีอาการขนาดนี้ คุณบอลก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขาได้เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างชัดเจน ว่าคนคนนั้นไม่มีหัว เขาก็เลยได้คิดในใจว่า ไอ้ผีบ้านี่มึงมาหลอกกูขนาดนี้เลยเหรอวะ งั้นกูขอสาปแช่งให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เพราะเราเคยได้ยินมาว่า ถ้าสาปแช่งผีไปแบบนี้ผีมันจะกลัวแล้วก็หายตัวไป แต่สำหรับผีตนนี้แล้วไม่ใช่เลย พอคุณบอลได้สาปแช่งออกไปแบบนั้น เขากลับได้หันหน้ากลับมา พร้อมกับหัวที่อยู่ในมืออีกข้างหนึ่งจับเอาไว้อยู่ ค่อยๆลอยเข้ามาที่ข้างหน้าต่างรถ ให้คุณบอลได้เห็นอย่างจ่าๆเต็มสองลูกตา คุณบอลก็เลยได้ตัดสินใจปรับเบาะลงนอนแบบนั้น แต่ถึงแม้ว่ารถจะวิ่งไปไกลแค่ไหนก็ตาม พอลืมตาขึ้นมาดูทีไร คุณบอลกับยังเห็นผีหัวขาดตนนั้นลอยอยู่ข้างรถส่องมองเข้ามาข้างในอยู่ดีตลอดไม่ได้หายไปสักที จนกระทั่งได้พูดออกไปในตอนนั้นแหละ เขาถึงได้หายไป ได้รู้แบบนั้น คุณเอกก็ได้แต่สมน้ำหน้าเพื่อน ไอ้ปากหมา กูนึกว่ามึงจะแน่ ที่แท้มึงก็กลัวผียิ่งกว่ากูเสียอีก ค่ำคืนนั้นทั้งสองหนุ่ม ก็เลยได้พากันนอนอยู่ที่กุฏิของหลวงพ่อจนถึงเช้าเลยแล้วครับ พอสว่างขึ้นมา ถึงได้พากันไปหาซื้อขนมนมเนยมาใส่บาตรที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผีหัวขาดตนนั้น ที่พากันได้ไปเจอ แล้วก็พากันออกเดินทางต่อไปที่จังหวัดตราดนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
คืนไปส่งของที่ได้เผชิญผี เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนนั้น ผมไปทำงานเป็นลูกเรือลงหาปลาในทะเลที่จังหวัดระยอง ก็จะมีวันหยุดบ้างนานๆครั้ง ช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ ผมก็เลยกะว่าจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่สักหน่อย ไม่ได้กลับไปเยี่ยมท่านมาหลายปีแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ผมยังไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับ เพราะแค่ตัวคนเดียวก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด จะหาภาระให้ลำบากตัวเองทำไม ไม่มีปัญญาไปเลี้ยงดูใครหรอก ผมรีบไปจองตั๋วเพราะกลัวว่าจะไม่ทันคนอื่นเขา ตีที่ยังเหลือที่ว่างให้ผมอยู่หนึ่งที่ พอถึงวันหยุด ผมก็แต่งตัวสุดหล่อที่พอจะทำให้หมาไม่เห่าได้ เดินไปขึ้นรถยังกับพระเอกเกาหลี แต่ดันเดินสะดุดขาของตัวเองล้ม เพราะไม่เคยได้ใส่กางเกงขายาวกับเขาสักที ดีที่ไม่ค่อยมีใครเห็นผมเท่าใดนัก เพราะมันมืดแล้วนั่นเอง พูดมาก็ขำตัวเองเหมือนกันครับทำไปได้ พอไปถึงบ้านก็กราบเท้าพ่อกับแม่ ที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านของลูกที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี ก่อนที่จะกินข้าวกินปลาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เจ้าหนงเพื่อนผม มันก็บังเอิญขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านมาพอดี ก็เลยร้องตะโกนเรียกมัน เพื่อนมันก็จอดรถคุยกันนิดนึง ก่อนที่มันจะบอกว่า ข้าขอธุระแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่ไปซื้อของให้แม่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ไม่นาน เจ้าหนงมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาผมที่บ้าน ก็นั่งพูดคุยพูดถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเพราะไม่ได้เจอกันนานแล้ว ผมก็ถามเพื่อนมันว่า ตอนนี้เอ็งไปทำงานอยู่ที่ไหนวะ เจ้าหน่งมันก็บอก ตอนนี้ข้าไปขับส่งของวะ พอดีเจ้านายให้หยุดก็เลยกลับมาบ้าน ผมกับมันก็พูดคุยสอบถามกันไป แต่ไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหน ถึงได้ไปพูดถึงเรื่องผีเรื่องลี้ลับน่าขนลุกได้ เจ้าหนงมันถามผมว่า เอ็งเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าวะ ผมก็บอกมันว่าไม่รู้สิไม่เคยเห็นนี่วะ เจ้าหนุ่มก็บอกไม่เป็นไร งั้นเองก็ลองมาฟังประสบการณ์เกินเจผีของข้าดูว่ามันจะน่ากลัวไหม เจ้าหนุ่มมันเล่าให้ฟัง ข้าทำงานขับรถบรรทุกรถสิบล้อรถพ่วงอะไรพวกนั้น คืนนั้นเป็นอีกคืนที่ต้องขับรถจากกรุงเทพขึ้นเหนือไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งคนขับรถบรรทุกนั้น การเดินทางเส้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลและก็ยาวนาน ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง แต่รถที่มันได้ขับในวันนั้นมันเป็นรถหกล้อเล็กไม่ใช่รถสิบล้อเหมือนทุกที ทำให้สามารถใช้ความเร็วได้มากกว่ารถสิบล้อหลายเท่านัก เพราะรถมันไม่ได้หนักอะไรมากมายนั่นเอง แต่ด้วยระยะทางที่ค่อนข้างจะไกล กว่าจะไปถึงทางขึ้นอำเภอปายได้ก็เล่นเอาเกือบเช้าเหมือนกัน เพื่อนมันบอกว่าเส้นทางนี้ข้าวิ่งบ่อยจนคุ้นชิน และก็จำวิวสองข้างทางได้ดี ว่าตรงไหนมีหลุมมีบ่อ หลับตาขี่ก็ยังได้เลย แต่ว่าในคืนนั้นพอเริ่มเข้าทางล้อขึ้นเขาโคตรเขียว ในเส้นทางที่ขึ้นไปอำเภอปาย มันกลับรู้สึกว่าวิวข้างทางมันแปลกตาไป ไม่เหมือนทุกทีที่เคยมา แต่ด้วยความที่รู้ดีว่าถนนเส้นนี้มันมีเส้นเดียวไม่มีทางแยกทางเลี้ยวไปไหนได้เลย ถ้าเลี้ยวนี่ก็คงจะตกเขาตายอย่างแน่นอน มันก็เลยขับไปต่อ คิดว่าอย่างไงซะก็ไม่น่าจะมาผิดทางแน่ ตอนนั้นก็เป็นเวลาตีสี่กว่าๆมันรู้สึกล้าพอสมควร เพราะเราขับรถออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ห้าหกโมงเย็น กะว่าจะยิงยาวม้วนเดียวจบไม่ต้องพักเลย เล่นล่อเอ็มร้อยห้าสิบไปตั้งสองขวด กระทิงแดงอีกสองขวด เพราะเขาบอกว่าห้ามกินเกินวันละสองขวดนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น มันก็ยังจะหลับเอาให้ได้ ขนาดดื่มไปสักขนาดนั้นแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ ทันใดนั้นเอง บรรยากาศรอบตัวมันก็รู้สึกเย็นลงเย็นลง จนถึงกับหนาวเย็นเยือก แถมยังวังเวงอีกต่างหาก รถวิ่งสวนไปมาสักคันก็ไม่มี ทุกอย่างรอบตัวมืดไปหมด มีแค่แสงไฟจากหน้ารถเท่านั้น ที่ส่องให้แสงสว่างอยู่ในขณะนี้ แต่แล้วจู่ๆมันก็มีแสงไฟสาดกระทบมาจากกระจกมองหลัง ดูจากแสงไฟที่เห็นน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ เพราะมันมีเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะดังแทรกเข้ามาในตัวรถให้ได้ยิน พอมองกระจกมองข้าง ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นวิ่งสาดโค้งมาด้วยความเร็วสูงมาก จนมันต้องแปลกใจ ทำไมต้องขี่เร็วขนาดนั้นด้วยไม่กลัวหรือยังไงมืดก็มืดแบบนี้ มอเตอร์ไซค์คันนั้นกำลังจะขี่ขึ้นมาแซงรถของมัน ช่วงที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นขี่ขึ้นมาตีคู่ มันก็หันหน้าไปดู มองดูจากท่าทางรูปร่างทรวดทรงน่าจะเป็นผู้หญิงเพราะตรงหน้าอกมันนูนๆออกมาเหมือนจะเป็นนม ผู้หญิงคนนั้นเธอใส่กางเกงหนังสีดำมีสนับเข่าสนับศอกครบ เสื้อก็เป็นเสื้อหนังสีดำ หมวกกันน็อกก็เป็นสีดำชิวมืด แต่เธอกลับขี่กลางคืนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ไม่กลัวว่าจะแหกโค้งตกเขาเลยสักนิดเดียว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ขี่แซงมันขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆขี่ห่างออกไปเรื่อยๆจนลับตา มันบอกว่าข้ายังแอบนึกในใจ ขี่รถมาคนเดียวแบบนี้ หุ่นก็ดีเซ็กซี่แบบนี้ หน้าอกเป็นหน้าอกแบบนี้ มันจะน่าเจี๊ยขนาดไหนวะ แต่ยังไม่ทันที่ความคิดหื่นกระหายจะจางหายไป ทันใดนั้นเอง มันกลับมีแสงไฟจากหน้ารถส่องมาจากด้านหลังอีกแล้ว พอมองดูดีๆ ลักษณะการขี่แบบนี้ มันมอเตอร์ไซคันนั้นนี่หว่า แถมตอนนี้ยังขี่ตามมาจี้ท้ายรถของมันอีกต่างหาก จนมันต้องตกใจร้องออกมาอย่างดัง เฮ้ย ก็เธอขี่แซงรถเราไปแล้วนี่นะ เจ้าโหน่งมันถึงกับสะดุ้งสุดตัวขนลุกตั้งแต่ปลายเท้าไล่ขึ้นมาจนถึงผม แล้วมันก็เหมือนเดิม ไบเกอร์สาวคนนั้น เธอขี่มาตีคู่กับรถมัน แต่คราวนี้เธอหันหน้ามามองมันอย่างคนอาฆาต เพราะภายในความมืดของชิวหมวกกันน็อกสีดำสนิทนั้น มันมีแสงสีแดงสองจุดที่น่าจะเป็นดวงตาอยู่ภายในตรงตำแหน่งลูกกระตาพอดี และสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ ไบเกอร์สาวคนนั้นเธอพยายามทุบรถของเจ้านงจากด้านข้างอย่างเกรี้ยวกราดอย่างคนไม่พอใจ ตอนนั้นมันตกใจมากๆจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่พยายามประคองรถไปตามถนน ยังไงเสียมันก็รถใหญ่ไม่เสียเปรียบหรอก ผู้หญิงคนนั้นก็ยังพยายามจะแซงขึ้นมาแล้วก็เบรกเพื่อบังให้มันจอดรถ แต่ด้วยความที่มันเป็นทางโค้งขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอด ทำให้ไม่มีพื้นที่หรือว่าถนนมากมายนักที่จะขับรถมาปาดหน้ากันเหมือนอย่างในหนังเจมส์บอนด์ นักบิดสาวคนนั้นเธอรอจังหวะขี่รถขึ้นมาตีคู่ แล้วก็กระโดดเกาะหน้ารถบรรทุกที่เจ้าหน่งมันได้ขับอยู่ เมื่อมอเตอร์ไซค์ไม่มีคนขับมันก็หล่มคว่ำรูดไปกับถนน จนเห็นแสงไฟลุกออกมาเป็นทางยาว ส่วนไบเกอร์สาวคนนั้นเธอก็ปีนขึ้นมาด้านหน้ารถเหมือนกับตุ๊กแก จ้องมองหน้าของเจ้าหนงอย่างอาฆาต ดวงตาแดงก่ำที่เห็นทะลุออกนอกหมวกกันน็อก ในขณะนี้มันกำลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเต็มหมวกกันน็อก ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปมากกว่านี้ เจ้าหนงมันรีบเหยียบเบรกหยุดรถทันที เพราะมันมองไม่เห็นทางแล้วนั่นเอง มันเริ่มที่จะเหงื่อไหลออกมา ทั้งทั้งที่อากาศตอนนั้นก็หนาวเย็นเยือก ก่อนที่จะได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น ผู้หญิงคนนั้นก็ถอดหมวกกันน็อกออกมา ทำให้เจ้าหนงมันได้เห็นเต็มสองลูกกระตา มันบอกอย่างสัตย์จริงเลยว่า ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ตั้งแต่เกิดมามันไม่เคยได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้นมาก่อน ดวงตาที่แดงก่ำใหญ่โตยังกับไข่ห่าน ปากที่ฉีกยิ้มออกอย่างกว้างเหมือนกับยางยืดเอเลี่ยน เลือดที่ไหลออกมาเป็นทาง นอนไต่โยเยะเต็มใบหน้าไปหมด มันไม่สลบเป็นลมไปแล้งไปก็นับว่าจิตแข็งน่าดู มันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พอดีนึกขึ้นมาได้ว่า บนคอได้ห้อยหลวงตาที่ตัวเองนับถืออยู่ มันก็เลยเอาสร้อยพระนั้นยื่นออกไปตรงหน้า ก่อนที่จะมีแสงสว่างวาบขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้หญิงคนนั้นเธอถึงกับกระเด็นออกไปนอนแผ่อยู่กลางถนน ชักดิ้นชักงอดิ้นทุรนทุราย ก่อนที่ขวัญจะพวยพุ่งออกมา เจ้านงรีบลงจากรถไปดู แสงไฟจากหน้ารถ ส่องให้เห็นร่างของผู้หญิงคนนั้น ที่นอนสั่นละลิกดิ้นพรวดพราดอยู่บนพื้น ก่อนจะค่อยๆเลือนลางจางหายไปต่อหน้าต่อตา มันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ดีหน่อยที่เคยได้บวชเรียนมาแล้ว ก็เลยสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับผู้หญิงคนนั้นไป หวังว่าเธอจะไม่มาปรากฏกายให้ใครได้เห็นแบบนั้นอีก จากนั้นก็เดินมาขึ้นรถก่อนที่จะขับออกไป พอพ้นหัวโค้งนั้นมาได้ มันกลับเริ่มรู้สึกว่าถนนมันกลับมาเป็นถนนเส้นเดิมที่มันได้เคยมานั่นเอง ก็เริ่มที่จะเห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ มันไปถึงจุดหมายปลายทางก็ประมาณหกโมงเช้าๆกว่าจะลงของเสร็จนอนพักเอาแรงสักหน่อย ประมาณเที่ยงๆมันก็ออกเดินทางกลับ ไม่อยากจะออกเดินทางช่วงกลางคืน กลัวว่าจะได้เจอกับไบเกอร์สาวคนนั้นอีกนะสิ นี่ก็คือเรื่องเล่าของเพื่อนผมครับ มันถามผมกลับมาว่า เอ็งเชื่อหรือเปล่าว่าข้าได้เจอมาจริงๆผมก็บอกมันว่าไม่รู้สิ ข้ากลัวเอ็งโม้มากกว่า ก่อนที่มันจะหัวเราะออกมาอย่างพอใจ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด